ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำอารมณ์ให้มันเหลือน้อย จิตมันถึงจะสงบเข้าสู่หลักของมรรค คือเป็นมรรคสมังคี รวมลงเป็นหนึ่ง ถ้าหากผู้ปฏิบัติเข้าใจง่ายๆ วางทุกสิ่งทุกอย่างลงไปทั้งหมด ให้เหลือแต่สติกับปัญญารอบรู้กันอยู่ นอกนั้นเป็นอาการทั้งหมด หรือทำโกฏฐานใดโกฏฐานหนึ่ง ให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่เท่านั้น ก็สามารถที่จะทำลายอาสวะกิเลสได้ทั้งหมด
อยู่ที่นี่เราเคยรักษาคนหายไปคนเป็นวัณโรค โรงพยาบาลเขาไม่เอาแล้ว โรงพยาบาลก็ทิ้งแล้วเดินเหมือนกับแผ่นดินจะถล่ม แล้วเอามารักษาอยู่นี่ ต้นหุนสามใบนะ หุนสามใบยอดมันก็จิ้มน้ำพริกได้มันเปรี้ยวๆ เดี๋ยวเราเอามาทำยา ยา ยารักษาวัณโรค หลวงปู่ท่านรักษาสององค์ ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด รักษามหาพุทธ กับหลวงปู่มหาปิ่น ต้มหม้อเดียว ยารักษาหายไปสององค์ หลวงพ่อพุธ หลวงพ่อพุธนี่ตอนนั้นเป็นปริญญาเรียกว่ามหาพุทธ หลวงปู่มหาปิ่นที่จำพรรษาวัดป่า หลวงพ่อพุธจำพรรษาวัดบุรพา หลวงอาจารย์มหาปิ่นจำพรรษาวัดแสนสำราญ แล้วก็ หลวงปู่สิงห์ก็จำที่แสนแสนสำราญ หลวงพ่อพุธจำพรรษาวัดบุรพาหลวงปู่ฟั่นจำวัดบุรพา สมเด็จสังฆนายกก็จำวัดบุรพา ปีนั้น เพิ่นอธิบายกสิณนี่ ให้หลวงพ่อพุธฟัง ทำเตโชกสิณ พอทำไปทำไปไอ้เวทนามันหมด หมดเวทนา พอเข้าไปสู่หลักของกสิณแล้วไม่มีเวทนา ก็เลยขอโอกาสกับผมมันจะหลับ <laughs> เอาหลับเลย เลยนอนฟังไม่รู้หลวงปู่หนีตอนไหน หลวงปู่พุธเล่าให้ฟัง พอวันหลังมาเพิ่นเลยเอายามาให้ฉัน หลังจากเพิ่นให้ ภาวนาเตโชกสิณแล้ว หรือให้ยาฉันวันนั้นเลย ให้ยาฉันวันนั้นเลย ผสมน้ำ ทำแบบเดียวกับยาส้ม แต่นั่นเป็นยาเค็ม กินผสมน้ำ ต้มเคี่ยว ใส่น้ำสามถ้วย ต้มเคี่ยวให้เหลือครึ่งถ้วย เอามากำมือหนึ่ง เราอยู่ที่นี่รักษาคนหายไปคนหนึ่ง แต่สมัยหลวงปู่ท่านรักษาหายสองคน แล้วก็ไม่ได้รักษาใครอีกเลยยา ยาตำรานี้ ตำรายาเค็ม มีแต่ยาส้มทำเยอะหน่อย ยาส้มน้ำมันผึ้ง ทำเยอะ แต่ยาเค็มนี่ ทำน้อยทำเฉพาะคน หลวงพ่อพุธหาย หลวงปู่มหาปิ่นก็หายหายปีนั้น ได้ยา แล้วก็ กำหนด เตโชกสิณได้ตลอดเวลา ฉะนั้นการทำงาน ในด้านการปฏิบัติ เราจะทำยังไงที่จะให้มันเกิดความสมบูรณ์ ในธาตุทั้งสี่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ทำยังไงที่จะให้สมบูรณ์ด้วยศรัทธา สัมมัปปทานสี่ อิทธิบาทสี่ ทำยังไงที่มันจะสมบูรณ์ อินทรีย์หก พละห้าพละห้าอินทรีย์หก โพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม ธรรมอันเป็นปึกแผ่น มันต้องเกิดความสมบูรณ์ เกิด ความสมดุลซึ่งกันและกัน มันถึงจะส่งต่อกันไปได้ อย่างอิทธิบาทสี่ ที่มันจะส่งต่อไปที่อินทรีย์หก มันจะส่งต่อไป ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติหรือวิธีการคิดในการทำงาน เราจะต้องคิดรอบด้าน ถ้าหากเราไม่คิดรอบด้าน ศรัทธามี แต่ไม่มีความเพียร ความเพียรมี แต่ไม่มีสติ สติมี แต่ไม่มีสัมปชัญญะคือความรู้ตัว สัมปชัญญะมี แต่ไม่มีปัญญา พละ ห้า อินทรีย์หก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ โพชฌงค์เจ็ด สติ สัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ เราจะต้องแจ้ง ในสรรพสิ่งทั้งหลาย ถึงได้เรียกว่าธรรมวิจยะ เราจะไปด้านใดด้านหนึ่งอันเดียวไม่ได้ มันจะต้องไปพร้อมกันทั้งหมด ถ้าไม่ไปพร้อมกันทั้งหมด มีศรัทธาแต่ไม่มีความเพียร เวลามีความเพียร แต่ไม่มีสติสัมปชัญญะ มีสติสัมปชัญญะแต่ไม่มีปัญญา มันจะไปได้ยังไง มันจะเป็นเอกังจิตตังเอกังธัมมังได้ยังไง มีแต่ธรรมกับ มีแต่สติกับปัญญารอบรู้กันอยู่ได้ยังไง มันจะต้องวางทุกสิ่งทุกอย่างลงไป โพธิปักขิยธรรมทั้งหมดรวมลงเป็นหนึ่ง เหลือแต่กิจกระทำ นอกนั้นเป็นอาการทั้งหมด เราไปติดอยู่ในอาการที่ป่ะเนี่ย เราไปติดอยู่ในความสงสัยเราไปติดอยู่ในอาการ เราไปติดอยู่ใน รูปแบบ ส่วนมากแล้วเราไปติดอยู่ในรูปแบบ มันจะต้องเป็นอย่างโน้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้ ครูบาอาจารย์องค์โน้นว่าอย่างโน้นครูบาอาจารย์ว่าอย่างนี้ มันว่าไปด้วยเรื่องของทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เราจะบั่นทอนทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสลงไปได้ยังไง มันออกหน้าออกตาเรานะทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ทุกวันนี้มันออกหน้ามันเป็นผู้นำในภาคปฏิบัติ มันบอกว่าอย่างโน้นบอกว่าอย่างนี้ สถานที่ตรงนี้ไม่เหมาะสถานที่ตรงนั้นไม่เหมาะอะไรมันว่าไปนู่น ฤดูนี้ มันไม่เหมาะในการปฏิบัติจะต้องรอฤดูโน้น แล้วข้าวเรากินทุกวันไหม เราหลับเรานอนทุกวันไหม ไม่เห็นเราพูดถึงเลย มีมากมีน้อย อร่อยอร่อย หรือเรากินให้มันหนักท้องพอเป็นไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ในภาคปฏิบัติ การขบการฉันต่างๆพวกนี้ต้อง ไม่ได้คิดถึงเรื่องความอร่อยอร่อย เราคิดถึงเรื่องความเป็นไปใน สมาธิภาวนา เราคิดในเรื่องเป็นไปในความการปฏิบัติ เราเอาผลการปฏิบัตินู่นมาเป็นตัวกำหนดในภาคปฏิบัติ ผลที่เราเข้าใจในเรื่องอรรถเรื่องธรรม ผลที่เราเข้าใจในเรื่อง ความสงบและไม่สงบ ความสงบมันเป็นยังไงเวลาจิตไม่สงบมันเป็นทุกข์เป็นร้อนขนาดไหน เวลาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันทำงาน สภาพจิตใจของเรา เป็นทุกข์เป็นร้อนขนาดไหน ฉะนั้นเราจะให้มันมีอำนาจไปอีกนานเท่าไหร่ หรือเราจะมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง ถ้าหากเราเข้าใจว่า เราเป็นผู้มาก ด้วยทิฏฐิมานะไม่มีปัญหาเลย แต่เราไปเข้าใจว่าเราไม่มี นี่คือเป็นปัญหา เพราะความหลง หลงอะไรหลงในตัวของมันเอง มันหลงอยู่ในตัวของมันเอง ว่ามันไม่มี แต่จริงๆแล้วมันมี สิ่งที่แสดงออกนู่นมันบอก ความรู้ความเห็นอะไรที่มันบอกออกมา นั่นแหละที่ว่ามันไม่มี แต่แล้วมันมี ในเมื่อมันมีอย่างนั้นเราจะทำยังไงกับตัวของเรา เราจะคิดยังไงกับตัวของเราในภาคปฏิบัติ เราเป็นผู้ที่จะมากำจัด ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส แต่แล้วเราปล่อยทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสให้มันนำ ในภาคปฏิบัติ มันจะต้อง ให้คนโน้นให้คนนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างโน้น จริงๆแล้วมันไม่ใช่ทั้งหมด เรื่องความเป็นความตายมันเป็นเรื่องของใครของมัน เรื่องความสงบ ก็เป็นเรื่องของใครของมัน เรื่องความรู้ใน สัจธรรมทั้งสี่ ก็เป็นเรื่องของใครของมัน ไม่ได้เกี่ยวกันเลย ใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ ธรรมดา เราเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้เห็นแปลกไม่ได้เห็นใหม่ ในครั้งก่อนก็เป็นอยู่อย่างนี้ มา วิเคราะห์ดูง่ายๆ ทำไมพระมหากัสสปะ เลือกพระเถระมาประชุมสงฆ์ ที่ทำสังคายนา เอาแค่ ห้าร้อยองค์ ในขณะนั้นพระสงฆ์มีเป็นหมื่นมีหลายหมื่น ก็เพราะอะไร ถ้ามีมากไปกว่านั้น ในการทำสังคายนาจะเป็นยังไง เพราะล้วนแล้วตั้งแต่ผู้มีความรู้ทั้งนั้น จริงๆการทำสังคายนาคราวแรกนี่ ที่เรียกว่าปฐมสังคายนานี่ มันไม่ได้ไปทำอะไรมากมายนะถ้าหากเราศึกษาเข้าไปจริงๆก็พระสารีบุตร ท่านรวบรวมไว้หมดแล้ว จัดไว้เป็นหมวดเป็นหมู่หมดแล้ว พระจุนทะที่เป็นน้องชายพระสารีบุตร เป็นหัวหน้าคณะ รองจากพระสารีบุตรลงไปในการจัดหมวดหมู่ของการ พระธรรมวินัย ทั้งพระสูตรทั้งพระธรรม ทั้งพระอภิธรรมทั้งพระวินัย พระสารีบุตรท่านจัดไว้หมดแล้ว เพียงแต่เอามาทำต่อ รับ ในข้อปฏิบัติที่เรียบเรียงไว้ก่อนแล้วเท่านั้น ไม่ได้เอาของใหม่มาจากที่ไหนเลย ให้เราไปศึกษาจริงๆซะก่อนเราจะเข้าใจ ว่า พระสารีบุตรเป็นหัวหน้าคณะในการจัดงาน ในการรวบรวมพระธรรมวินัย ในการ เก็บจัดให้เป็นหมวดหมู่ พระสารีบุตรทำไว้แล้วก็ให้พระจุนทะ น้องชายพระสารีบุตรอีก สองคน อีกสามองค์ นั้นสององค์ มีพระจุนทะนี่องค์หนึ่งแล้วก็มีอีกองค์หนึ่งที่เป็นน้องชายพระสารีบุตร เออพระ น้องชายพระสารีบุตรสาม น้องสาวก็สาม น้องสาวก็มาบวชเป็นภิกษุณีสามองค์ น้องชายก็มาบวชสามองค์เพราะท้องนี้มีเจ็ด ออกบวชหมด แล้วก็เป็นพวกที่รวบรวมพระธรรมวินัย รวบรวม พระไตรปิฎกไว้จัดไว้เป็นหมวดหมู่ ในการ แสดงธรรมของผู้เจ้าอยู่ที่ไหนที่ไหน ก็เอามารวบรวม ดังนั้นการทำสังคายนาถึงต้องใช้พระเณรน้อย ไม่ต้องไปทำมากนั่น ฉะนั้น ความเข้าใจ ในผู้ปฏิบัติ ถ้าหากผู้ปฏิบัติเข้าใจง่ายๆวางทุกสิ่งทุกอย่างลงไปทั้งหมด ให้เหลือ ตั้งแต่สติกับปัญญารอบรู้กันอยู่นอกนั้นเป็นอาการทั้งหมด หรือทำโกฏฐานอันใดอันหนึ่งให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่เท่านั้น ก็สามารถที่จะทำลายอาสวะกิเลสได้ทั้งหมด ถ้าเราคิดว่าให้มันง่าย แต่บัดนี้มันไม่ได้คิดอย่างนี้ที่มันหนัก ด้วยสติปัญญามันมาก ความรู้ ความเข้าใจ ความรู้ในทางศาสนาเนี่ยมันมาก มันรู้มาก มันดี แต่ในภาคปฏิบัติการรู้มากไม่ใช่ของดี เป็นปริโภทคือเครื่องกังวลใจ รู้น้อยดี ก็ดูบัณฑิตสามเณร ก็อยากเรียนกรรมฐาน แค่อาจารย์โกนหัว คือผมตกลงไปใส่ดิน อาจารย์ก็เหยียบไปเหยียบมาแค่นั้น เขาก็เห็นเลยว่า ผมกับดินไม่ได้แตกต่างกัน จิตมันตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคและทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปก่อนโกนหัวจบซ้ำไป นั่น ทำอารมณ์ให้มันเหลือน้อย จิตมันถึงจะสงบเข้าสู่หลักของมรรค คือเป็นมรรคสามัคคีรวมลงเป็นหนึ่งนั่น ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติทุกวันนี้ถึงยุ่งยาก ล้วนแล้วตั้งแต่ ผู้มีปัญญาทั้งนั้น ล้วนแล้วแต่ผู้มีการศึกษาทั้งนั้น ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติ ขอให้เราทำแจ้ง ในสัจธรรมทั้งสี่ พอแล้ว แค่นั้นก็เหลืออยู่เหลือกินแล้วสำหรับ ชีวิตของเรา เมื่อเราเข้าใจในสัจธรรมแล้ว เราอยู่ไปแล้วก็อยู่ไปเพื่อความเป็นอยู่ของธาตุของขันธ์ไป ไม่ได้ทำความภาคความเพียรเพียรเพื่อจะละ อะไรอีกต่อไป ฉะนั้นการทำงานในทางศาสนา รู้แล้วรู้เลย อิ่มแล้วอิ่มเลย ไม่ต้องมากินอีกเหมือนกับน้ำที่มันไหลลงไป มันไหลอยู่หน้าวัดข้างศาลาเรานี่ มันจะกลับมาอีกไหมเนี่ย มันไหลไปไหลไปไหลไปมันก็แห้งจนสุดท้ายมันก็แห้งไม่กลับมา ความรู้ในทางศาสนานั้นก็เหมือนกัน เรียกว่ารู้แล้วรู้เลย
ขอเชิญทุกท่าน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาวัดเวฬุวันตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพ กฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาคร ดังนี้ วันศุกร์ที่ สิบ และวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ณ วัดป่าพิสิทธิ์นากอก จังหวัดน่าน วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม วัดป่ามณีการจังหวัดนนทบุรี วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ถึงวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ หนึ่ง และวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน วัดเวฬุวัน และวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง